สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเจ๊เอ๋ มีการทดลองสีเต้นระบำมาฝากค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะทำการทดลองหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ นมสด สีผสมอาหาร จานก้นลึก คอตตอนบัด น้ำยาล้างจาน น้ำเปล่า ขั้นตอนในการทดลอง หนึ่ง เทนมลงไปในจานที่เราเตรียมไว้ค่ะ สอง เทสีผสมอาหารลงไปทุกสีเลยนะคะ จากที่เราเทสีผสมอาหารลงไปแล้ว เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่า ระหว่างน้ำเปล่ากับน้ำยาล้างจาน อะไรทำให้สีของเราเต้นระบำได้ เรามาเริ่มการทดลองต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ หยดน้ำเปล่าลงในจานที่เราเตรียมไว้ เกิดอะไรขึ้นไหมคะ ไม่มีเลย ต่อมา หยดน้ำยาล้างจานลงในจานอีกใบค่ะ ว้าว สีเต้นระบำกันใหญ่เลยค่ะ สรุปผลการทดลอง ในนมประกอบไปด้วยน้ำ โปรตีน แร่ธาตุ และไขมัน น้ำยาล้างจานจะทำให้โมเลกุลของโปรตีนและไขมันเกิดการเปลี่ยนแปลงและแตกกระจาย โค้ง บิดเบี้ยว ม้วน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้เราล้างจานมันๆออกได้อย่างสะอาดหมดจดนั่นเอง และสีผสมอาหารที่เราหยดลงไปนั้น จะทำให้เราสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนเท่านั้นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การทดลองวันนี้สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆชอบแล้วก็ชวนคุณพ่อคุณแม่ลองทดลองที่บ้านดูนะคะ วันนี้ครูเจต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย